สวัสดีจ้า วันนี้ยายกบมีข่าวมาแนะนำ <laughs> ตามสไตล์เนาะพี่น้องเนาะ การนับยอดวิวพี่น้องจ้า การนับยอดวิว ตอนที่เราสร้างรายได้ได้แล้วเนาะของเรียวเนาะพี่น้องจ๋า เขาบ่ได้นับเอาตามยอดวิวที่มีคนเขามาดูก่อนที่จิสร้างรายได้เด้อพี่น้องเด้อ เขาจินับเอาตั้งแต่มีโฆษณาเขา สมมุติว่าเรามียอดวิวห้าหมื่นพี่น้องจ๋า มีหลังจากสร้างโฆษณาได้แล้วมีคนเขามาดูอีกสามหมื่นสี่หมื่นเขาก็จินับเอาแค่สามหมื่นสี่หมื่นหลังเด้อจ้าเด้อพี่น้องบ่ได้นับเอาจากห้าหมื่นที่เรามีเด้อพี่น้องเด้อสมมุติใครมีหลายก็บ่ได้นับเอาหลายเด้อพี่น้อง ตอนนี้ยายกบเพิ่งกิมาเข้าใจบางอ้อเนาะพี่น้องเนาะก็เลยอยากมาแนะนำให้พี่น้องได้รับรู้คือกันเด้อการสร้างรายได้แล้วเขาจังกินับยอดวิวมีโฆษณาเขาแล้วเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้นับเอาจากก่อนที่จิมีโฆษณาเขา เพราะฉะนั้นเข้าใจตรงกันเด้อพี่น้อง เข้าใจแล้วรับทราบแล้ว ปฏิบัติให้ได้สร้างรายได้เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีจ้า